ค่ะ เราจะพูดถึงการสร้างเส้นอุปสงค์มวลรวมนะคะ เส้นอุปสงค์มวลรวมเนี่ยแสดงความสัมพันธ์ระหว่างรายได้และราคานะคะ ซึ่งการสร้างเส้นอุปสงค์มวลรวมนะคะ ก็จะสร้างมาจากแนวคิดเส้น ไอ เอส และ แอล เอ็ม นะคะ โดยที่เราจะพิจารณาว่าราคาเนี่ยกระทบต่อ ไอ เอส และ แอล เอ็ม อย่างไรนะคะ โดยอันแรกเราพิจารณาถึง ไอ เอส ก่อนนะคะ ไอ เอส เนี่ยก็คือสร้างมาจาก I บวก G เท่ากับ S บวก T นะคะ ซึ่ง I, G กับ I เนี่ย G กับ I เนี่ย มันถูกกำหนดโดยรัฐบาลนะคะ ในรูปตัวแปรที่แท้จริง ส่วน G บวกกับ T เนี่ย ค่าใช้จ่ายรัฐบาลกับภาษีเนี่ย ถูกกำหนดโดยรัฐบาลนะคะ ในรูปตัวแปรที่แท้จริง ซึ่งเป็นตัวแปรภายนอกนะคะ เป็นตัวแปรภายนอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาก็จะไม่กระทบนะคะ ส่วน I ก็คือการลงทุนเนี่ย ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ S การออมเนี่ย เป็นตัวแปรที่แท้จริงถูกกำหนดโดยรายได้ประชาชาตินะคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาก็ไม่กระทบกับ I กับ S นะคะ การลงทุนแล้วก็การออม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ย ดังนั้นเนี่ย S G T I เนี่ย ไม่ถูกกำหนดโดย ไม่ถูกกระทบโดยราคานะคะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของราคาก็ไม่ทำให้ ไอ เอส เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือชิป ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะก็คือ แอล เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณเงินที่แท้จริงก็คือ M ส่วน P นะคะ ซึ่งต้องเท่ากับความต้องการถือเงินนะคะ ก็คือ L ที่เป็น liquidity L นะคะ แล้วก็เป็น วาย อาร์ ก็คือรายได้กับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งความต้องการถือเงินเนี่ยเป็นตัวแปรที่แท้จริง แล้วก็ขึ้นอยู่กับรายได้กับอัตราดอกเบี้ย ดังนั้นความต้องการถือเงินเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาสินค้านะคะ ในขณะเดียวกันปริธนาคารกลางเนี่ยเป็นคนกำหนดปริมาณเงินในหน่วยเงิน แต่ว่านักศึกษาจะดูเห็นว่าตรงด้านปริมาณเงินที่แท้จริงเนี่ยมันมีตัวแปรทางด้านราคาเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของราคาก็จะทำให้ปริมาณเงินที่แท้จริงหรือ M ส่วน P เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของราคาก็จะทำให้เส้น แอล เอ็ม เปลี่ยนแปลงไป หากราคาเพิ่มสูงขึ้น ก็ทำให้ปริมาณเงินที่แท้จริงลดลงนะคะ หากราคาลดลง ปริมาณเงินที่แท้จริงก็จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเราจะมาดูว่าจากความสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ย มันจะกระทบกับรายได้ประชาชาติอย่างไร แล้วมันจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างรายได้ประชาชาติกับราคาสินค้าอย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะมาสร้างเส้นอุปสงค์มวลรวมกันตรงนี้นะคะ โดยที่มาสร้างเส้นอุปสงค์มวลรวมกันนะคะ เอ่อ อันนี้เป็น อาร์ วาย นะคะ ไอ เอส แอล เอ็ม แอล เอ็ม สมมุติว่าอยู่ที่ M ส่วน พี ศูนย์ นะคะ เราจะได้รายได้ประชาชาติคือ วาย ศูนย์ อัตราดอกเบี้ยคือ อาร์ ศูนย์ นะคะ สมมติ Y ตรงนี้เป็น Y เดียวกันคือ วาย ศูนย์ Y ราคาสินค้า สมมุติว่าราคาที่เราพิจารณาคือ พี ศูนย์ ตรงนี้นะคะ หากราคาสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะ จาก พี ศูนย์ เป็น พี หนึ่ง นะคะ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นจาก พี ศูนย์ เป็น พี หนึ่ง ก็จะทำให้ปริมาณเงิน M ส่วน พี ศูนย์ เนี่ยลดลงนะคะ เป็น M ส่วน พี หนึ่ง และทำให้เส้น แอล เอ็ม เนี่ยชิปไปด้านขวามือ เอ้ย โทษค่ะ แอล เอ็ม ชิปไปด้านซ้ายมือของเส้นเดิมนะคะ แอล เอ็ม ก็จะชิปไปด้านซ้ายมือของเส้นเดิมเป็นเส้นนี้ แอล เอ็ม M ส่วน พี หนึ่ง Y ก็อัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้อัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น และรายได้ประชาชาติลดลง เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อ P เพิ่มสูงขึ้นน่ะ รายได้ประชาชาติลดลง เราก็ลากผ่านเส้นสองจุดนะคะ ก็จะได้เส้น เอ ดี ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นอุปสงค์มวลรวมเนี่ย เป็นเส้นแสดงความสัมพันธ์ ระหว่าง P กับ Y นะคะ ในทิศทางตรงกันข้าม เอ ดี เนี่ยเป็นเส้นแสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคาแล้วก็ตัวรายได้ประชาชาตินะคะ ในทิศทางตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาเพิ่มขึ้นอีกนะคะจากเหมือนจากรูปนะคะ ถ้าราคาเพิ่มขึ้นอีก เราก็จะเห็นว่า แอล เอ็ม ก็จะ shift ไปซ้ายมือ แล้วก็ทำให้รายได้ประชาชาติลดลงนะคะ